ถึงจะเป็นวันเสาร์แต่เราก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองนะครับ วันนี้ได้รับเชิญจากแสนสิริให้มาเข้าร่วมงาน Creator Connect by แสนสิริ Affiliate ที่ siri campus นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ชั้นหนึ่งก่อนเริ่มงานนะครับสำหรับงานวันนี้นะครับก็มี Guest Speaker นะครับทั้ง สี่ ท่านที่มีทั้งคุณเก่ง Creative Talk นะครับ คุณแบงค์จาก Content ชิฟูนะครับ คุณใหญ่โอภาสจากเพจโอภาสใหญ่ Happy Investor แล้วก็คุณปูนจากเพจพ่อบ้านบ้าคอนโดนะครับ มาให้ความรู้แล้วก็มาให้trick แนะนำในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ โดยในตอนเช้านะครับ คุณใหญ่โอภาสนะครับ ก็มาพูดถึงสถานการณ์อสังหาในปัจจุบัน และก็แนวโน้มอสังหาในอนาคตนะครับ และคุณปูนก็มาแนะนำ trick เล็ก ๆ น้อยๆในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ จากนั้นก็พักเที่ยงไปทานอาหารกลางวันนะครับ ที่หน้าห้องประชุมก็มีแบบสอบถามนะครับ แล้วก็มีบูธสำหรับถ่ายภาพนะครับ ช่วงบ่ายก็กลับมาทำ workshop นะครับ โดยมีคุณเก่งนะครับ สอนสร้างคอนเทนต์นะครับ แล้วก็มีคุณแบงค์นะครับ สอนเขียนสคริปต์ด้วยการใช้ Chat จี พี ที เป็นตัวช่วยนะครับ ก่อนจบงานก็มีการมอบรางวัลให้กับกลุ่มที่สร้างคอนเทนต์ที่โดนใจ และกลุ่มของเราก็เป็นผู้ชนะรางวัลนั้นนะครับ และต้องยกเครดิตให้กับน้องพาสุดสวยประจำกลุ่มของเราที่ได้สร้างคอนเทนต์มาจากประสบการณ์การลงทุนของน้องนั่นเอง ก็จบการอบรมใน หนึ่ง วันแล้วนะครับ ต้องขอบคุณแสนสิริที่มีกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ให้เหล่าครีเอเตอร์อย่างพวกเรามีไอเดียในการขายที่มากขึ้น เพื่อการนำเสนอและเล่าเรื่องเพื่อตัวลูกค้าเองนะครับ จะได้ซื้อบ้านหรือคอนโดที่ตรงใจที่สุดนั่นเอง หวังว่าจะมีกิจกรรมดีๆ เหล่านี้ขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับ